สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมรับฟังรายการของพวกเราอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับทุกท่านอยู่กับรายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีนะครับ และผู้ดำเนินรายการครับกับผมนายธีรพงศ์บุญทองพี่ต้นตาลครับ
ครับผมนายสันพงศ์ธีริกรทับทองครับก็พนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษนะครับผมก็เช่นเคย
ครับ
ก็ได้ร่วมพูดคุยกับพี่ต้นตาลแล้วก็ได้ร่วมพูดคุยให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังอีกเช่นเคยเหมือนกันนะครับผมก็ก็มีเช่นเคยครับก็มี
ครับ
แนวคำวินิจฉัยของศาลปกครองสุดแล้วก็อุทาหรณ์คดีปกครองนั่นแหละครับก็มาเล่าสู่ให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับวันนี้ก็โจหัวเรื่องไว้ว่า สร้างถนนคอนกรีตเนี่ย เกินแนวเขตที่ดินที่อุทิศให้เนี่ยจะต้องรับผิดไหม
อืมฟังดูแล้วก็น่าสนใจนะครับวันอุทาหรณ์วันนี้นะครับ
นะ ใช่ ใช่ครับครับเป็นเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่า เรื่องที่ชาวบ้านชาวบ้านชาวบ้านอย่างอย่างผมก็เป็นชาวบ้านคนหนึ่งเหมือนกัน
ครับผม
ก็ก็มันก็เกิดขึ้นได้กับทุกคน
ใช่ครับ
นะ ก็คือแค่นึกภาพให้ออกนะครับว่า เราอุทิศที่ดินให้กับ เป็นทางสาธารณะนะครับอุทิศที่ดินให้ไป
อืม พูดถึงทางสาธารณะนี่คลิปก่อนๆเราก็เพิ่งพูดกันไปใช่ไหมครับพี่หลุ
ใช่ครับ
ว่าว่าเป็นยังไงหลักการในการให้ให้ที่เป็นสาธารณะ
ครับผม ใช่ครับก็หลักการมันก็คือว่าการอุทิศที่ดินเนี่ยการอุทิศที่ดินให้เป็นที่สาธารณะ
ครับ
สำหรับประชาชนใช้ร่วมกันสำหรับประโยชน์ที่ประชาชนร่วมกันหรือทางสาธารณะเนี่ยครับผมก็มีหลักในการที่จะ
ครับ
เป็นอุทิศให้อะไรเงี้ยมีมีอยู่สองมีการแสดงเจตนาอยู่สองอย่างด้วยกันคือ
ครับ
คือหนึ่งก็คือการแสดงเจตนาโดยชัดแจ้ง
อืม
การแสดงเจตนาโดยชัดแจ้งก็คืออาจจะต้องทำเป็นหนังสือนะครับยก
อ๋อครับผม
ยก เป็นเขียน
แล้วล่าสอนให้ชัดเจน
เขียนและสอนชัดเจนว่าได้ยก
ครับ
ยกที่ดินขนาดกว้างยาวเท่านี้นะครับในส่วนนี้อยู่ติดกับที่ดินของผมส่วนนี้อะไรเงี้ยครับให้แก่
อืมครับ ครับ
เป็นทางตกเป็นทางสาธารณะให้ได้ประชาชนได้ใช้ร่วมกันโดยตรงนี้ก็คือเมื่อทำแสดงเจตนาชัดแจ้งเนี่ยก็ก็อาจจะเอาหนังสือนี้ไปให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันหรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐคนใดก็ที่ดินตรงนั้นก็จะตกเป็น
ครับ อื
ที่สาธารณะหรือทางสาธารณะที่สำหรับประชาชนใช้ร่วมกันเลยนะครับโดยไม่ต้องไปจดทะเบียน
ม ครับผม ครับ
ต่อเจ้าพนักงานที่ดินหรือเจ้าเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่อย่างใดเลยนะครับผมและเมื่อตกเป็น ที่สาที่สาธารณะหรือทางสาธารณะแล้วเนี่ยผลของ กฎหมายก็จะเป็นไปตามของกฎหมายเลยก็คือหมายถึงว่า
อืมในข้อนั้นเลย
ใช่ก็คือพอตกเป็นตกแล้วเนี่ยนับแต่วันที่แสดงเจตนาเนี่ยณ
ครับ
วินาทีที่แสดงเจตนาเนี่ย ที่นั้นก็จะไม่สามารถกลับคืนมาสู่ของเราได้แล้วจะกลับ
อืมให้แล้วให้เลย
จะกลับคืนมาได้ก็ต้องต้องเข้ากระบวนการตามขั้นตอนกฎหมายเช่นกันก็คือ
อ๋อยังยังเรียกกลับกันมาได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ได้ครับก็คือหมายถึงว่าที่สำหรับ
อืม
ที่ที่สาธารณประโยชน์สำหรับพลเมืองใช้ร่วมกันเนี่ยถ้าจะกลับมาได้ต้องตราเป็นพระราชบัญญัตินะครับผมซึ่งก็ต้องผ่าน
อืม
พระราชบัญญัติก็ต้องผ่านสภาใช่ไหมครับสภาสภาคือสภา
อ๋อ
สภาล่างก็คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
แล้วก็พอผ่านขั้นสมาชิกสภาผู้แทนแล้วก็ไปสภาบนก็คือสภาสูงก็คือสมาชิกวุฒิสภา
โอ้โห
ยากขนาดไหน
ครับ
เราเราเขียนแล้วก็แสดงเจตนายกให้
ตอนให้นี่ให้ง่ายๆนะครับแต่ถ้าเอาคืนนี้น่าจะยากหน่อย
ครับผม ใช่ครับจะไอ ไอเรื่องที่เอาคืนเนี่ยสมมุติถ้าคนที่เขาเห็นเห็นว่าที่ดินของเราเนี่ยจะยกให้เป็นที่สาธารณประโยชน์แล้วก็ก็ก็คุยกันกับพี่ต้นตาลนะ ก็คงก็คงเจตนายกให้เนี่ยก็คงจะไม่เอาคืนแล้วแหละผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับก็ก็คงเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมจริงๆนะครับให้ให้ได้ใช้กันเราก็ได้ใช้ด้วยเพื่อนบ้านเราใช้ด้วยประชาชนได้ใช้ด้วย
ครับ ครับผม ครับ ครับ
มันก็จะเป็นประโยชน์การยก การยกที่ให้กับเป็นทางสาธารณะให้ประชาชนทุกคนได้ร่วมกันผมผมมองว่าเป็นบุญใหญ่นะ
อืมแต่ผมคิดว่าคนที่เอาคืนนี้ไม่ใช่คนให้นะครับแต่อาจจะเป็นแบบลูกหลานเงี้ยซะมากกว่าคือ
อืม <laughs> เป็นบุญ
<laughs> ไม่ได้มีเจตนาให้ตั้งแต่แรก
ก็ ก็ก็อย่างนี้แหละครับ
ครับ
ก็คือการแสดงเจตนาโดยชัดแจ้งเนี่ย สมมุติถ้ามีหลักฐานเป็นหนังสือแล้วเนี่ยคงลูกหลานคงจะไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมั้งเพราะว่ามันเป็นชัด
ครับ ใช่ทำก็ทำอะไรไม่ได้อ่า
มันมีหลักฐานเป็นหนังสือเห็นชัดแจ้งชัดเจนแล้วครับว่าไอ้ที่ดินส่วนส่วนด้านด้านนี้ด้านนี้นะครับผมกว้างยาวเท่าไหร่ให้มันชัดเจนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นี้ ครับ ครับผม
ไม่มีอะไรที่จะมาโต้แย้งได้แล้วนี่นี่คือแต่อีกทางหนึ่งก็คือ
ใช่ครับ
แสดงเจตนาให้โดยปริยายโดยปริยายอย่างนี้ก็อาจจะ
อืม
ไอ้อย่างนี้ก็คือเหมือนคราวที่แล้วที่เราคุยกันก็คือหมายหมายถึงว่าการใช้ให้ให้บุคคลอื่นใช้ที่ดิน
ใช้ใช้ไปเรื่อยๆ
ร่วมกันใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมนานวันเข้าเป็นสิบปีอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
ไอ้ที่ดังกล่าวก็จะกลายเป็นที่สาธารณประโยชน์ไปโดยปริยายไปนะครับผม
โดยปริยายอืมครับ
แต่การแสดงเจตนาโดยชัดแจ้งเนี่ยก็อาจจะยกให้อาจจะถ้า เมื่อกี้ที่บอกว่าทำเป็นหนังสือใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ไอ้ที่ปัญหาที่มันจะเกิดเนี่ยมันก็คือการ ยกการแสดงเจตนายกให้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำเป็นหนังสือ
อืมปากเปล่ายกให้อย่างเงี้ยครับ
แบบเนี้ย ก็บอกบอก พี่ต้นตาลเนี่ยสมมติพี่ต้นตาลเป็นกำนันอย่างเงี้ยหรือผู้ใหญ่บ้านเงี้ยก็บอกพี่ต้นตาลว่าอ้าวผมเนี่ย
ครับ
ยกที่ดินตรงเนี้ยในส่วนตรงนี้ตรงนี้ตรงเนี้ย สี่เมตรอะไรอย่างเงี้ยด้านทิศเหนือของที่ดินของผมเนี่ยวัดจากขอบที่ดินมาเลยนะเข้ามาสี่เมตรผมยกให้เป็น ทางสาธารณประโยชน์ ไอ้อย่างเงี้ยก็แสดงเจตนาเหมือนกันแสดงเจตนาชัดแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐ
อืม แต่ก็แค่ไปพูดเฉยๆ
ก็แสดงเจตนาโดยชัดแจ้งก็เมื่อแสดงเจตนาโดยชัดแจ้งแล้วเนี่ย
อืม
เขาก็ใช้กันตามปกติ
อืมถือว่าครับ
ก็ก็ใช้กันไปก็
ถือว่ารู้กัน
ก็ก็ ก็กลายเป็นการแสดงเจตนายกให้โดยชัดแจ้งโดยโดยการยกให้โดยโดยนี้ก็จะไม่มี
ครับ ไม่มีลายลักษณ์อักษร
ไม่มีหลักฐาน
ใช่
แต่เขาก็ใช้กันไปเป็นทางสาธารณะรู้กันใช่ผมปัญหามันจะเกิดขึ้นตอนที่รุ่นหลัง
ใช่ก็ถือว่ารู้กันรู้กัน ครับ <laughs> พวกลูกหลานไม่รู้กัน
ใช่ใช่ก็กลายเป็นปัญหาเกิดขึ้นเหมือนที่พี่ต้นตาลถามนี่แหละครับนี่นะครับ
<laughs> ใช่ อืมครับ
นี่นะครับก็นะครับก็ ตามหลักการก็ตามหลักการแล้วก็ การแสดงเจตนายกให้เป็นที่สาธารณะก็ก็ได้พูดกันคร่าวๆไปแล้วกับพี่ต้นตาลนะว่ามันเป็นหลักการอย่างนี้นะครับผม
ครับ ครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจเรื่องนี้ก็สามารถกลับไปรับชมคลิปเก่าได้นะครับอย่างที่ผมบอกก็นี่ก็เป็นเรื่องอ่าเกี่ยวกับที่ดินสาธารณประโยชน์เหมือนกัน
ครับ
ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจที่รับฟังก็เข้าไปรับชมใน Facebook หรือว่า YouTube สำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีกันได้นะครับเราจะมีตอนย้อนหลังให้เกือบทุกตอนเลยครับ
ครับ
ครับผม
ก็เรามาฟัง ข้อเท็จจริงกันเลยดีกว่านะครับ
ครับผม
จะได้จะได้เมื่อกี้ฟังหลักการไปว่าการยกให้มันเป็นอย่างไรแล้วครับ
อืม
เรามาฟังข้อเท็จจริงที่เป็นอุทาหรณ์ในเรื่องนี้จะได้ครบจบข้อเท็จจริงแล้วเราก็จะได้มามามาวิเคราะห์ดูก็ว่าท่านคิดอย่างไร
ครับผม
นะครับผมแล้วก็ถ้ามีข้อกฎหมายเราก็จะมาพอได้คุยกันนะครับผม
ครับผม
ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ที่เป็นอุทาหรณ์นะครับมีก็มีอยู่ว่านะครับที่ดินแปลงพิพาทเนี่ยเป็นของมารดาบุญธรรมของผู้ฟ้องคดี โดยบิดาบุญธรรม ได้อุทิศที่ดินทางทิศเหนือ ตลอดแนวมีขนาดความกว้างสี่เมตรทิศเหนือนะครับทิศเหนือ มีกว้างสี่เมตรเพื่อทำเป็น ถนนสาธารณะและมีประชาชนใช้ถนนสายดังกล่าวสัญจรเพิ่มมากขึ้น
อืม
ทำให้ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อและผู้ใช้ถนนได้หลบหลีกหลุมบ่อเข้าไปในที่ดินดังกล่าว เป็นเหตุให้ถนนสายนี้มีความกว้างเพิ่มมากขึ้น โดยเปลี่ยนทิศทางเข้าไปในโดยเบี่ยงเปลี่ยนเบี่ยงเปลี่ยนทิศทางเข้าไปใน ที่ดินแต่ละช่วงไม่เท่ากันและต่อมา มารดาบุญธรรมก็ได้โอนที่ดินแปลงดังกล่าวให้แก่ผู้ฟ้องคดี
อืม
นะครับผมตามหนังสือรับรองการทำประโยชน์นะครับนสสามกนะครับผมต่อมาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับอบตได้ทำการปรับปรุงซ่อมแซมถนนพิพาทหลายครั้งโดยทำเป็นถนนลูกรัง จนกระทั่งมีการปรับปรุงถนนให้เป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กกว้างสี่เมตร และไหลทางข้างละ ศูนย์จุดห้า เมตรรวมเป็นถนนกว้างห้าเมตรนะครับผม
อืมครับ
ในระหว่างก่อสร้างผู้ฟ้องคดีไม่พอใจแนวถนนเพราะลุกล้ำเข้าไปในที่ดินของตนเกินกว่าที่มีการอุทิศให้ จึงร้องเรียนต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขอความเป็นธรรม ผู้ฟ้องคดีเห็นว่าการที่อบตเนี่ยได้ดำเนินการตัดถนนผ่านที่ดินของตนโดยที่ตนไม่ได้รับไม่ไม่ได้ยินยอมหรืออุทิศให้หรือมีการเวนคืนที่ดินทำให้ที่ดินดังกล่าวเนี่ยเป็นเศษเสี้ยวที่ดินคงหมายถึงส่วนส่วนที่เหลือ
อืมครับผม
ทำให้ที่ดินส่วนที่คงคงหมายถึงส่วนเหลือนะ ประมาณนั้นแหละครับเป็นเศษเสี้ยวเสียหายใช้ประโยชน์ไม่ได้อันเป็นการกระทำละเมิดสิทธิ์ของผู้ฟ้องคดีจึงยื่นฟ้องอบตต่อศาลปกครองเพื่อขอให้มีคำพิพากษาให้อบตนั้นชดใช้ค่าเสียหาย ในที่ดินที่
ลุกล้ำเข้าไปใช่ไหม
จุรังเข้าไปนะครับ
อ๋อครับ
เนี่ยครับผมก็ข้อเท็จจริงมันก็มีมีมีอยู่ประมาณนี้นะครับก็ฟังกันไปแล้วก็นึกภาพออกนะครับพี่ต้นตาลท่านผู้ฟังนะครับว่า
ครับ ครับ ครับ
อยู่ๆก็คือพ่ออ่ะเอาง่ายๆว่ารุ่นพ่อของเราก็ยกที่ดินให้นะครับผม
ครับ
ก็พอมาถึงรุ่นลูกแล้วก็ได้มีการใช้ถนนมามาเรื่อยๆนะครับพอมาถึงรุ่นลูก ปรากฏว่ามีการทำถนนเกินเข้ามาเอาง่ายๆเกินเข้ามาสรุปว่าเกินเข้ามานะครับผมอย่างนี้เราก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องได้ไหมว่าเอ๊ะคุณทำมาเกินนะแล้วก็ไอ้ส่วนที่เกินเนี่ยผมก็ไม่เห็นด้วยคุณควรจะรื้อหรือว่าเรียกค่าเสียเอาชดใช้ค่าเสียหายให้เรานะ
ครับ ครับ อืม ครับผม
นะครับผมตรงนี้ก็เดี๋ยวนะครับช่วงหน้าท่านลองคิดดูนะครับแต่ช่วงหน้าเดี๋ยวผมจะมาฟังคำพิพากษาคำของสุดนะครับ
เรามา คุยกันต่อ ครับผม
นะครับผมช่วงหน้ามาพบกันอีกทีครับ
งั้นพักสักครู่เดียวครับ ก็กลับมาพบกับช่วงที่สองของรายการนะครับเดี๋ยวเราก็มาคุยกันต่อนะครับ
ครับก็ช่วงที่แล้วก็ทิ้งท้ายไว้นะครับว่าให้ท่านผู้ฟังนะครับอลองคิดดูนะครับว่าอย่างเงี้ย เราเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยคือรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนี่ยได้อุทิศที่ดินให้
ครับ
ไว้เป็นทางสาธารณประโยชน์ให้ให้แก่ประชาชนทั่วไปได้ใช้ประโยชน์กันซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์จริงๆนะผมก็มองว่าถือว่าเป็นประโยชน์จริงๆถ้าถ้าทางเส้นนั้นได้ ได้ใช้จากที่ดินของท่านคนที่คนคนที่ยกให้เนี่ย
ครับ
เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะจริงๆเนี่ย ก็แล้วประชาชนทุกคนได้ใช้เนี่ยก็ เหมือนที่ผมบอกก็น่าจะเป็นบุญใหญ่
เป็นบุญใหญ่ <laughs> ครับ
<laughs> ต่อไปชาติหน้าชาติใดเนี่ยคงจะ
ครับ
มีที่มีทางเยอะแยะอะไรไม่ใช่ใช่ใช่แต่ชาตินี้ก็คงจะ
เยอะกว่านี้ ครับผม
เสียไปส่วนหนึ่งนะครับผมแล้วก็ก็จะพอยกให้แล้วก็เหมือนดูตามข้อเท็จจริงนะก็จะไม่ได้ทำเป็นหนังสืออะไรนะครับก็คงจะอุทิศให้แสดงเจตนาอุทิศให้แก่แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรก็ว่าไปเจ้าหน้าที่ของรัฐคนใดคนหนึ่งนะครับเพราะให้เป็นสี่เมตรนะครับผมแต่ว่าถึงเวลาในชั้นที่ลูกหลานได้รับสืบทอด
ครับผม ครับ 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 อืม
ที่ดิน
แปลงนี้
บริเวณแปลงเนี้ยแปลงแปลงที่พิพาทเนี่ยเข้ามาเนี่ยก็ก็ต้องรับไปทั้งสิทธิ์และหน้าที่อยู่แล้วใช่ไหมครับก็คือหมายถึงว่าสิ่งที่ให้ไปเนี่ยก็
ครับผม ครับผม
ลูกหลานก็ต้องรับไปก็คือให้ก็คือไม่สามารถที่จะไปทวงคืนมาได้อยู่แล้วก็หน้าที่ที่จะต้องให้เขาให้เป็นทางสาธารณประโยชน์ก็ก็ต้องก็ต้องรับไปด้วย
ครับ
สิทธิ์ก็คือสิทธิ์ในส่วนที่เหลือ
อ่าใช่ครับ
แล้วก็ใครจะมา ลุกล้ำหรือมาบุกรุกที่ดินส่วนที่เหลือของเรานี่ไม่ได้เพราะเราเรามีสิทธิ์ที่จะหวงกัน
ไม่ได้ <laughs> เพราะเราให้แค่นี้คุณจะทำเข้ามาขนาดนี้ไม่ได้
ใช่ ใช่เราก็มีสิทธิ์หวงกันนะครับ
ครับผม
ก็ก็แสดงเจตนาไปให้สี่เมตรนะครับผมแต่ว่าปรากฏว่าตามข้อเท็จจริงก็คือ ก็ทำถนนคอนกรีตก็เข้ามารวมๆก็ห้าเมตร
อืม
ก็ก็ง่ายๆว่า ก็เกินเข้ามาประมาณเมตรหนึ่ง
กินเข้ามา ครับผม
ทีนี้
แล้วก็ทำให้ส่วนที่เหลือนี้ใช้การไม่ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ก็ก็เหมือนจะเบี้ยวเบี้ยวเล็กๆก็ก็คงจะ
<laughs> ครับ
ตามคำข้อเท็จจริงตามคำบรรยายฟ้องนี่ก็เห็นบอกว่ามันเบี้ยวเบี้ยวอะไรนั่นแหละครับก็
ครับผม
ก็คงจะใช้การประโยชน์อะไรไม่ได้มากนะครับผมก็ก็อาจจะเป็นส่วนที่เสียหายไป
ครับ ครับก็จากที่ที่กว้างก็แคบกว่าเดิมมันก็ใช้ใช้ประโยชน์ลำบากแล้วครับ
ใช่ครับก็ประมาณนั้นนะครับ
ครับ
พี่ต้นตาลนะครับผมก็ ก็คือว่าแล้วอย่างเงี้ย เราลูกหลานรับมาเราก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องสิทธิ์ของเราได้เหมือนกัน
อืม
อ่า
สำหรับผมนี่ผมก็คิดว่าน่าจะมีสิทธิ์นะครับ
อ่าใช่ก็ท่านท่านผู้ฟังก็คิดว่าอย่างไรครับว่าว่าลูกหลานก็คงมีมีสิทธิ์หรือเปล่าแต่ในความเห็นผมผมก็ยังไม่ได้อ่านถือว่าผมยังไม่ได้อ่านคำวินิจฉัยก็คือคือแนวคำแนวคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดเนี่ยก็คือว่าอย่างไรเนี่ยแต่ในความเห็นผมเองนะครับผมก็มองว่าคนที่ได้รับ
ครับ ครับ อืม ครับ
สืบทอดหรือได้รับมรดกหรือ ได้รับสืบทอดสิทธิ์ก็คือหมายถึงว่าคุณอาจจะขาย คุณคุณคุณอาจจะขายที่แปลงนี้ให้กับ
อืม
คนอื่น
ครับ
ในกในขอในคอไปเลยใช่ไหมขายทั้งแปลงเลยใช่ไหมอ่าเพราะว่าที่ดินเนี่ยในเมื่อคุณยังไม่ได้จดทะเบียนเป็นทางสาธารณะให้เนี่ย ก็ที่ดินมันก็ยังเป็น อยู่ในโฉนดนั่นแหละที่ที่เป็นทางสาธารณะก็อยู่ในในในนสสามหรือโฉนดนั่นแหละใช่ไหมเวลาคุณขายเนี่ยคุณคุณก็ขายไปทั้งแปลงใช่ไหม
อ่า อ๋อครับครับครับ อ่าใช่ครับ
ก็ในใน เขาเรียกว่าในรูปในรูปแปลงที่ดินที่เป็นในนสสามหรือโฉนดเนี่ย
อืม มันก็จะรวมไอ้นั้นอยู่ด้วยอ่าครับผม
ก็ก็ก็มันยังเป็นแปลงใหญ่อยู่นั่นแหละอ่าใช่ไหมใช่ไหมครับดังนั้นไม่ว่าจะคุณจะให้ลูกหลานยกให้เป็นมรดกหรือขายไปเนี่ยคนที่รับไปก็
ครับใช่ครับ
สืบทอดสิทธิ์ไปของคุณไป
อืมครับ
คุณก็คนที่รับไปก็ต้องรับไปทั้งสิทธิ์และหน้าที่นะครับผมดังนั้นไม่ว่าจะเป็นลูกหลานหรือบุคคลภายนอกเนี่ย
อืม
เมื่อได้รับไปแล้วเนี่ย เขาก็มีสิทธิ์ที่จะหวงกันนะ
อืมใช่ครับ
ใครจะมาบุกรุกที่ดินเราไม่ได้นะ
ครับ
หรือว่าของพี่ต้นตาลใครก็ได้
เฮ้ยไม่ได้เลยครับที่โดที่ใครใครก็หวงครับ
เออ เออนะ
<laughs> ถือว่าเป็นทรัพย์สินส่วนหนึ่งนะครับ
ใช่ไหมครับ เออนั่นแหละครับ
ครับ
บางคน เออไม่
ถึงจะลุกล้ำเข้ามานิดเล็กน้อยก็อ่า
นะ ใช่ไหมมันเป็นมันเป็นเรื่องที่
ครับผม
อะไรนะเขาเรียกรายละเอียดมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ
ใช่เพราะถ้าเรายอมครั้งหนึ่งเดี๋ยวมันก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ
ใช่ใช่คนคนที่เขาโกงได้เนี่ยเขาจะโกงบ่อยๆใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
โกงเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆนะ
ใช่ใช่หมด
ทีนี้เราก็จะหมด
ใช่ครับ
อ่าโอเคก็เป็นที่รู้กันประมาณนั้นนะครับว่าถ้าใครรับสืบทอดสิทธิ์มาไม่ว่าจะเป็นมรดกทางมรดกหรือการซื้อขายเนี่ยเขาก็ย่อมมีสิทธิ์ในที่ดินที่เขาได้รับมานะครับผมดังนั้นตรงนี้ผมก็เห็นว่า
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานหรือคนซื้อเนี่ย ก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะ เรียกร้องคนที่บุกรุกเราเข้ามา
อืม ครับ
คือไม่ว่าจะเป็นเรียกร้องในทางละเมิด ให้เขาชดใช้เงินหรือทำคืนกูกลับสู่สภาพเดิม
ครับผม
ก็มีสิทธิ์ได้ทั้งนั้นเพราะว่า
อืม
เพราะว่าในทางกฎหมายก็น่าจะทำได้นะครับผมเห็นว่าอย่างนั้นนะครับนี่ก็ยังไม่พูดถึงคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดคือเราคุยกัน
ครับผม ครับ ครับ
ในภาษาชาวบ้านนะครับผมว่า
ว่าคิดยังไง
คิดว่าเราชาวบ้านเราคิดกันยังไงนะครับว่าเวลาที่มีใคร
<laughs> ครับผม
มามาลุกที่เรานะครับผม ก็ ข้อเท็จจริงนี่ก็เป็น พูดอีกทีก็คือเป็นเรื่องที่เราเข้าใจไม่ไม่ยากเลยนะครับก็เป็นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทั่วไปด้วย
ครับใช่ครับ ใช่
คือที่เห็นเห็นก็คือเวลาบางทีสร้างถนนสร้างอะไรเนี่ยบางทีลุกเข้าไปในที่ของชาวบ้านเนี่ย
ครับเพราะว่าพวกถนนลูกรังหรือถนนคอนกรีตที่ทางเล็กๆเนี่ยมันก็จะเป็นที่ชาวบ้านซะส่วนใหญ่
นะครับผมก็ ใช่ครับทีนี้ทีนี้ประเด็นนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญในการที่ทางหน่วยงานของรัฐก็ต้องระมัดระวังนะครับผมผมก็ต้องบอกพี่ต้นตาลแล้วก็ท่านผู้ฟังอย่างนั้นนะครับผมว่าต้องเวลาทำถนนถนนเนี่ยก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ
ครับ ครับ ต้องตรวจสอบให้ดีนะครับ
ใช่ครับผมตรงนี้ก็มันก็จะเกี่ยวพันกับแนวคำวินิจฉัยของศาลปกครองสุดในเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับซึ่ง
ครับ
ซึ่งหลักการในเรื่องนี้ที่ศาล วินิจฉัยไว้เนี่ยก็ก็เป็นหลักการที่ดีนะครับที่จะเป็นการวางบรรทัดฐานเกี่ยวกับการปฏิบัติราชการที่ดีของหน่วยงานทางปกครองในเจ้าที่ของรัฐนะครับผม
ครับ
มาฟังกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยว
ครับ
ว่าศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรนะครับผม
ครับผม
ศาลปกครองสูงสุดเนี่ยวินิจฉัยในเรื่องนี้สรุปได้ว่าอย่างนี้นะครับ เมื่อพิจารณาจากแผนที่ท้ายหนังสือรับรองการทำประโยชน์วงเล็บนสสามกเนี่ย แปลงพิพาทแล้วเนี่ย ประกอบกับบันทึก ปากคำของพยานที่ปรากฏในสำนวนคดี จะเห็นได้ว่าทางสาธารณะที่พิพาทไม่ได้มีอยู่เดิม แต่เกิดจากการที่บิดาบุญธรรมของผู้ฟ้องคดีได้มีเจตนายกที่ดินดังกล่าวเนี่ยให้เป็นทางสาธารณะ และ จากบันทึกการให้ถ้อยคำของอดีตสมาชิกสภาอบตนะครับในขณะนั้นซึ่งเป็นผู้เกี่ยวข้องโดยตรงให้การยืนยันสอดคล้องกันว่า เจ้าของ ที่ดินได้อุทิศที่ดินให้ทำถนน กว้างสี่เมตรและคัดค้านการขยายแนวเขตของถนนโดยไม่ปรากฏว่ามีการอุทิศที่ดินให้เพิ่มเติม อืม นะครับผมประกอบกับนะครับอบตเนี่ยรับในคำอุทธรณ์ว่าได้ก่อสร้างถนนลูกรังเดิมกว้างสี่เมตรและต่อมาได้ดำเนินการโครงการปรับปรุงถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก มีความกว้างสี่เมตรพร้อมไหลทาง กรณีจึงเชื่อได้ว่าถนนสาธารณะในที่ดินของผู้ฟ้องคดียังคงมีความกว้างสี่เมตรเท่านั้น
อืม
ตามที่อบต ตามที่อบตอ้าง ได้ก่อสร้างและปรับปรุงถนนตามแนวถนนเดิมที่เจ้าของเดิมได้อุทิศให้ไว้ และตามแนวที่คณะผู้บริหารสมัยอดีตได้ทำการปรับปรุงไว้ตามประกาศของอบตซึ่งกำหนดให้ปรับปรุงถนนกว้างหกเมตรนั้นเมื่อไม่ปรากฏว่ามีพยานหลักฐานใดมาสนับสนุนข้อกล่าวอ้าง ดังกล่าวจึงไม่อาจรับฟังได้ไอ้ไอ้นี่เหมือนกับเขาทางทางอบตก็อ้างไปนะครับว่าว่าเดิมเนี่ยมีการปรับปรุงถนนหกเมตร
ครับ
นะครับผมแต่ว่าก็เมื่อไม่มีพยานหลักฐานมาสนับสนุนก็ก็ฟังไม่ได้ตรงนั้นก็คือนี่นี่ผมขยายให้ฟังน้อยน้อยหนึ่งนะครับผมอ่ะแนวก็วิจัยต่อไปอย่างนี้ครับศาลสูง
อืม ครับผม
เมื่ออบตได้ทำการ สร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กกว้างสี่เมตรโดยมีไหลทางข้างละ ศูนย์จุดห้า เมตร รวมเป็นถนนกว้างห้าเมตรจึงเป็นการสร้างถนนกว้างเกินกว่าถนนสาธารณะเดิม จำนวนหนึ่งเมตรเป็นผลให้ที่ดินของผู้ฟ้องคดีตลอดด้านทิศเหนือเหลืออยู่เป็นเศษเสี้ยว
อืม
มีความยาวตลอดแนวถนนคอนกรีตเสริมเหล็กด้านหนึ่งกว้าง สองจุดเก้าห้า เมตรสองเมตรกว่านะเกือบสามเมตรอีกด้านหนึ่งกว้าง
ครับ
ห้าจุดหกสาม เมตรมีเนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางวาตรงตรงที่เหลือนะ
ครับผม
ที่เหลือ ซึ่งโดยสภาพ ต้องถูกจำกัดการใช้ประโยชน์จากเดิมและผู้ฟ้องคดี ได้โต้แย้งคัดค้านแล้ว อบต.จึงต้อง กระทำการด้วยความระมัดระวังโดยดำเนินการตรวจสอบให้ชัดเจนว่าแนวเขตทางสาธารณะ เดิมเนี่ย มันมีอยู่เท่าใดมันมีอยู่กว้างอยู่เท่าไหนกว้างยังไงนะครับ
อืม ครับผม
ก็ไอ้นี้ก็คือให้ทางอบต.ที่จะทำถนนนี่ก็ต้องไปตรวจสอบดูชัดเจนก็คือศาลสูงก็ก็ก็ว่าอย่างนี้ยังไม่จบยังไม่หมดนะครับแต่เดี๋ยวรอช่วงหน้านะครับว่าจะเป็นยังไง
ครับผม เราอุบกันไว้สักเล็กน้อย
ใช่ครับ
เผื่อท่านผู้ชมจะรอฟังรายการเราต่อนะครับงั้นเดี๋ยวพักสักครู่เดียวนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
ครับก็กลับมาพบที่กับช่วงสุดท้ายของรายการนะครับเมื่อกี้พี่สุได้เล่าถึงคำวินิจฉัยของศาลแต่ก็ยังไม่จบเราอุบกันไว้ท่านใดที่กำลังรอฟังอยู่เนี่ยมาฟังพี่สุกันต่อเลยนะครับว่าศาลจะว่ายังไงบ้างครับ
ครับ ครับผมก็ช่วงที่แล้วก็ทิ้งท้ายนะครับไว้ส่วนหนึ่งของคำวินิจฉัยของศาลปกครองสุดเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้นะครับเรื่องอุทาหรณ์เรื่องนี้นะครับว่า
ครับ ครับ
ก็ ก็ไอช่วงทิ้งท้ายไปนะก็คือศาลก็บอกว่าก็คือไอเรื่องที่จะต้องไปทำเขาเรียกว่าอะไรทำถนนถนนเนี่ยก็ต้องให้อบตเนี่ยเขาต้องตรวจสอบใช้ความระมัดระวังให้ดีนะครับนั่นนั่นคือทิ้งท้ายไว้ตอนตอนที่แล้วนะครับผม
ครับ ให้ชัดเจน ครับ
อ่าก็อ่าก็มาดูคำวินิจฉัยต่อไปของศาลนะครับว่าเอออบตต้องรับผิดในส่วนนี้ที่ทางผู้ฟ้องคดีเขาฟ้องขอชดใช้ค่าเสียหายอะไรนี่ไหมนะครับผม
ครับ ครับ
ก็ นะครับผมก็ศาลสูงวินิจฉัยต่อไปว่าอย่างนี้นะครับผม นะครับผม อบตเนี่ย จะต้องสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กให้ชิดแนวเขตที่ดินด้านทิศเหนือ เพื่อความเป็นธรรมและ ให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุดแก่เจ้าของที่ดิน ที่สละที่ดินเพื่อประโยชน์ส่วนรวม แต่อบตก็มิได้ทำการตรวจสอบแนวเขตทางสาธารณะให้แน่นอนชัดเจน หรือ ให้ผู้ฟ้องคดีตกลงยินยอมอุทิศหรือยกที่ดินนี้ให้เป็นทางสาธารณะก่อนเพื่อให้ได้ข้อยุติ กรณีจึงถือเป็นการกระทำโดยปราศจากความระมัดระวังซึ่งบุคคลในภาวะเช่นนั้นจะต้องมีตามวิสัยและพฤติการและอาจใช้ความระมัดระวังเช่นว่านั้นได้แต่หาใช้ได้ใช้ให้เพียงพอไม่
ครับ
พฤติการถือเป็นการกระทำโดยประมาทเลินเล่อทำให้ผู้ฟ้องคดีได้รับความเสียหายในทรัพย์สินอันเป็นการกระทำละเมิดนะครับผม จึงพิพากษาให้อบตชดใช้ค่าเสียหายในที่ดินที่รุกล้ำ ให้แก่ผู้ฟ้องคดีนะครับเรื่องนี้ก็เป็นอ้างอิงคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ออ่างนะครับสองเก้าเก้าทับทับสองพันห้าร้อยหกสิบสองก็
เพิ่งผ่านมาไม่นานนะครับ
ใช่ครับก็ก็ถือว่าเป็นคำพิพากษาที่ที่เป็นหลักแล้วก็เพิ่งผ่านมาไม่นานนะครับผมก็
ครับ สามารถยึดนำไปใช้ได้ได้ทั้ง
ใช่
ทั้งชาวบ้านแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ของรัฐเองด้วยนะครับ
ใช่ครับก็เรื่องนี้ก็ก็ก็ศาลก็ศาลปกครองสูงสุดก็ได้ วางบรรทัดฐานการปฏิบัติการที่ดีนะครับผม
ครับ
แก่เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยในการใช้อำนาจตามกฎหมายดำเนินการใดๆเนี่ยที่กระทบต่อสิทธิของประชาชนเนี่ยเช่นการปรับปรุงถนนซ่อมแซม ถนนสาธารณะซึ่งมีแนวเขตที่ ต่อเนื่องกับประชาชนซึ่งเจ้าของที่ดินเดิมเนี่ยให้มีการอุทิศให้ ที่ดินเนี่ยบางส่วนให้กับสาธารณะซึ่งจะต้องดำเนินการด้วยความรอบคอบและระมัดระวังนะครับต้องใช้ความระมัดระวังนะโดยจะต้องดำเนินการตรวจสอบแนวเขตที่ดินให้ชัดเจนเสียก่อนที่จะทำการก่อสร้างถนนนะครับผมเพราะหากจะ
อืม ครับ ครับ
ดำเนินการไปด้วยความประมาทเลินเล่อเนี่ยก็ย่อมไม่พ้นที่จะต้องรับผิดนะครับผมตรงนี้ตรงนี้ก็ถือว่านะครับผมก็ก็
<laughs> ครับผม
ฟังข้อเท็จจริงนะครับที่เป็นอุทาหรณ์ในคดีนี้แล้วก็คำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดแล้วก็ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็พอที่จะ
ครับ
ได้ได้เข้าใจแล้วนะครับนะครับ
ครับ
พี่นนตาลนะ
ครับผมเองก็ได้เข้าใจมากขึ้น
ว่า ว่า ว่าจริงๆแล้วก็ ศาลก็ได้วางแนวการปฏิบัติราชการที่ดีของให้แก่หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยนะครับตรงนี้ตรงนี้ก็เน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าว่าเวลาที่จะ
ครับ
ไปดำเนินการตามหน้าที่อย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ย ก็ก็ต้องดูตรวจสอบให้ชัดเจนนะครับผมว่าเวลาที่เขาอุทิศให้ เจตนาอุทิศให้โดยโดย ไม่ว่าจะจะโดยทำเป็นหนังสือหรือหรือหรือไม่มีนะก็ต้องไปตรวจสอบ
หรือว่าไม่มี ครับ
ตรวจสอบว่าเขาอุทิศให้เท่าไหร่
ครับ
ขอบเขตเท่าไหร่เท่าไหร่ยังไงนะครับผมเพราะว่าถ้า
อืม
ไม่ ไม่ไม่ไม่ได้อุทิศให้เนี่ยคืออยู่ๆแล้วไปทำเข้าไปเนี่ยมันก็อาจจะเป็นละเมิดอย่างเรื่องนี้ได้นะครับผม
ก็จะ นำเหตุมาฟ้องคดีต่อศาล
ใช่ครับเพราะว่า เรื่องเรื่องนี้ก็คือ ที่เป็นคดีพิพาทก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับอบตทำถนนเข้าไปใช่ไหมครับดังนั้นท้องถิ่นเนี่ยท้องถิ่นหรืออบตเนี่ยมีอยู่ทั่วประเทศไทยนั่นก็มีอยู่เยอะนะครับผมเทศบาลก็ก็มีอยู่พอสมควรนะครับผมตรงนี้เป็นท้องถิ่นตรงนี้คือเวลา
ครับ ใช่ครับ ครับ
ที่ชาวบ้านหรือปัญหาเกิดเนี่ยผมเชื่อว่ามีเยอะนะครับพี่ต้นตาลเรื่องอย่างนี้ก็คือหมายถึงว่าเวลาปรับปรุงถนนซ่อมแซมถนนหรือก็ทำถนนเนี่ยก็ปัญหาเรื่องนี้
ครับ ครับ เยอะครับเพราะว่ายังมีทางอีกเยอะเลยครับที่ยังไม่ได้ปรับปรุง
ใช่ ใช่ ของเราคดีในคดีที่ฟ้องเข้าสู่ศาลปกครองคดีก็มีมีอยู่พอเนืองๆอยู่เหมือนกันนะครับทำนองนี้ก็คือก็คือลักษณะที่ว่าทำถนนแล้วมันก็เข้าไปในที่ดินหรือว่า
อืมทำนองนี้นะครับ ครับผม
ไป ถมดินเข้าไปในที่ดินของคนอื่นคือคือเหมือนเหมือนทำถนนแล้วก็ขุดดินขึ้นมาแล้วไปถมเข้าไปในที่ดินของชาวบ้านมันมันมันก็คือลุกเข้าไปนะครับก็คือไปไปรบกวนเขาเรียกว่าบุกรุกหรือไปรบกวนการครอบครองที่ดินของเขาโดยเขาเรียกว่าโดยปกติสุขก็คือคือคือครอบครองโดยปกติสุขอยู่อยู่เอาดินไปถมใช่ใช่
อื ม ครับ เอาดินเข้าไปใส่ของเขา
ก็อาจจะเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องก็ได้นะครับก็คือเรื่องอย่างนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่เป็นอุทาหรณ์อย่างดีนะครับพี่นนตาล
ครับผม ครับ
นะครับว่า ทั้งชาวบ้านเองนะครับก็คือต้องระมัดระวังนะครับก็คือถ้ามีการ กระทำอย่างหนึ่งอย่างใดเข้าไปในที่ดินของของของชาวบ้านหรือว่าของของประชาชนทั่วไปนะ
ครับ
ก็ต้องระมัดระวังนะครับ
ใช่ครับ
คือ คือท่านก็ต้องห่วงกันนะครับเหมือนคลิป ก่อนนุ่นที่เราเคยพูดถึงเรื่องไอ้
ใช่ครับ
ให้ทำถนน
ใช่ครับ
ทำถนนก็คือให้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 ใช้ถนนว่างั้นให้ใช้ถนนก็คือตั้งแต่ให้ลูกหลานญาติเดินไป
อ่า ครับ
สุดท้ายก็ปล่อยให้ประชาชนเดินแล้วสุดท้ายก็
ใช่
ให้ท้องถิ่นเข้าไปใช้งบแล้วก็ปรับปรุงถนนเป็นถนนไอ้ถนนลูกรังใช่ไหมครับปรับปรุงอย่างดีวางท่อปรับปรุงประปา
ครับ ครับแล้วจะมาห่วงกันทีหลัง
แต่ ตอนนั้นก็ปล่อยให้เขาทำไปนะครับพอเวลาผ่านไปนานเป็นสิบปีละทีนี้ก็
ครับ
มาห่วงกันทีหลัง
ครับผม
อย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่มาเทียบกับเรื่องนี้นะครับผมว่า
ครับผม
ท่านเองเวลาที่มีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ย ท่านเป็นเจ้าของที่ดินนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าของที่ดินโดยถือกรรมสิทธิ์โดยมีโฉนดที่ดิน
ครับผม
หรือเป็น สิทธิครอบครองโดยเป็นนสสามนสสามกนะครับหรือสคหนึ่งนะครับหรือว่าอาจจะไม่มีเอกสารสิทธิ์อะไรก็ได้แต่ ท่านครอบครองทำประโยชน์อยู่โดยที่ท่านไม่ได้ไปอยู่ในป่าสงวนนะครับ
<laughs> ครับ
ไม่ไม่ได้อยู่ในเขตป่าอะไรก็ตามแต่ที่ที่ มีพระราช กฤษฎีกากำหนดเป็นเขตป่าเป็นเขตห่วงห้ามไม่ให้ท่านเข้าไปครอบครองทำประโยชน์คือ นั่นแหละครับท่านทำอยู่นอกเขตป่าซึ่งท่านอาจจะไม่ได้มีเอกสารสิทธิ์อะไรแต่ว่าท่านครอบครองทำประโยชน์อยู่เนี่ยก็อาจจะท่านก็อาจจะหวงกันของท่านได้ ท่านก็ต้องแสดงสิทธิ์หวงกันนะครับไม่งั้น
ครับตอนนั้นเลย
ไม่งั้นแล้วกลายเป็นว่าถ้าท่านปล่อยให้ ชาวบ้านหรือประชาชนเนี่ยได้ใช้เป็นเส้นทางสมมติถ้า ที่ของท่านมีเส้นทางที่จะผ่านไปสู่ถนนสาธารณะ อื่นอีกสายหนึ่งนี้ครับแล้วก็ให้ใช้ผ่านไปนะบ่อยๆนานๆเข้าเนี่ย
<laughs> ครับผม ครับผม
ก็จะเป็นไปตามอุทาหรณ์ที่เราเคยพูดกันนะครับผม
ครับผม
เรื่องนี้ก็เช่นกันที่นำมาเปรียบเทียบให้เห็นก็คือเรื่องนี้ก็
ครับ
ถ้าท่านไม่หวงกันนะครับ ก็คือสมมุติถ้าไอ้ไอ้ที่ว่าโดนลุกล้ำมาหนึ่งเมตรเนี่ย แล้วก็ปล่อยปะปล่อยไปเลยเนี่ย
มันก็จะไปเข้า
นานวันเข้า นานวันเข้าเกินเป็นสิบปีเนี่ยไอ้ที่หนึ่งเมตรที่มันเกินมาจากสี่เมตรเนี่ย
มันก็กลายไปทางสาธารณประโยชน์ไปเลยใช่ไหมครับ
ไอ้นี้ก็กลายเป็นโดยปริยายนะครับ
อืมครับผม
ไอ้ที่บอกพี่ต้นตาลกับบอกท่านผู้ฟังไว้ไงว่าการยกที่ดินให้เนี่ยก็มีการแสดงเจตนาได้สองประเภทนะครับผมประเภทแรกก็คือ
ครับ ครับ
การยกที่ดินให้โดยแสดงเจตนาโดยชัดแจ้งนะครับผมกับแสดงเจตนาคือคือยกที่ดินให้โดยปริยาย
ครับ ครับ
ก็ไอ้ที่ผมพูดเนี่ยที่ข้างหลังเนี่ยก็คือหมายถึงว่าถ้าท่านปล่อยให้เขาใช้ที่ดินหนึ่งเมตรท่านเนี่ยยาวไปเป็นสิบปีนานเกินสิบปีเรื่อยๆเนี่ยถ้าท่านไม่ได้หวงกันไม่หวงกั้นแสดงเจตนา โต้แย้งคัดค้านว่า
เป็นของท่าน
เขาเป็นของท่านเนี่ยใช่คือเขาทำที่ดินทำถนนลุกเข้ามาที่ดินของท่านเนี่ย
ครับ
นานวันเข้าเกินสิบปีเนี่ย ท่านก็อาจจะ ได้รับ ประโยชน์โดยการที่ เขาบอกว่าเป็นถนนจะเป็นถนนโดยปริยายไปแล้ว
ผมว่าไม่น่าจะใช่ประโยชน์
เป็นคือท่านท่าน ท่านยกให้โดยปริยายไปแล้ว
<laughs> ครับผม
คือคือประโยชน์ที่ว่าหมายถึงว่าท่าน
ได้บุญ
ได้ได้ได้บุญโดยที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัว
<laughs> ครับผม
ก็ว่ากันไปนะครับพี่ต้นตาลนะครับผมก่อนจบก็ได้ขำๆกันนะครับ
ครับ ครับผม ครับผม
ครับแต่ว่าใครๆก็ไม่อยากจะให้เสียที่ดินไปหรอกครับทุกคนก็
ครับผม
ก็อยากจะมีที่ดินเท่าที่ตัวเองอยากจะมีอยู่แล้วนะครับก็ทุกคนก็สรุปตอนท้ายก็คือว่าก็
ครับผม
ดูแลที่ดินของตัวเองให้ดีนะครับ
ครับผม
ก็คือต้องห่วงกันแสดงแสดงกรรมสิทธิ์ตัวเองไว้นะครับผมพี่ต้นตาล
ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่สุมากนะครับที่นำอุทาหรณ์สนุกๆมาเล่าให้กับพวกเราฟังและสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการรับชมหรือรับฟังคลิปวิดีโอของพวกเราย้อนหลังเนี่ยก็สามารถเข้าไปชมกันได้นะครับที่ช่อง YouTube สำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีนะครับหรือว่าจะเป็นช่อง ทาง Facebook นะครับที่ชื่อสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีเหมือนกันนะครับเข้าไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและพี่สุได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้เวลาของพวกเราก็หมดลงแล้วนะครับผมและพี่สุก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อเวลาให้กับผมและพี่สุได้มาจัดรายการในวันนี้สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับผมและพี่สุต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ